สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคินามอน ที่ว่าในเนื้อเรื่องช่วงนี้ก็จะได้มีการพูดถึงกันนะว่าคินามอนเนี่ยทำไมเขาถึงได้มีความสามารถที่สูงขนาดนี้ ทั้งๆที่คินามอนเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในคนที่เดินทางข้ามอนาคตมาด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นนะว่าคินามอนเนี่ยตกลงแล้วว่าเขานั้นมีความสามารถระดับไหนนะฮะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับกลุ่มเก้าปอกดาบแดงทุกคนในตอนนี้กันแน่ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องนี้กัน โดยเริ่มต้นมาก็ต้องมาดูกันที่เนื้อหาตอนล่าสุดแล้วในตอนที่ เก้าเก้าหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้คินามอนนั้นก็ได้โชว์ความสามารถของเขานะฮะ โดยการฟันลมหายใจมังกรของไคโดนั้นขาดไปสองท่อน แถมเขานั้นยังสามารถสร้างบาดแผลที่ปากให้กับไคโดได้อีกด้วย ซึ่งจากการโจมตีในครั้งนี้มันก็เลยน่าสนใจนะว่าคินามอนเนี่ยทำไมเขาถึงได้มีความแข็งแกร่งขนาดนี้ เพราะว่าก็อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะว่าคินามอนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เดินทางข้ามเวลามายังอนาคต เพราะฉะนั้นคนอื่นๆที่มีเวลาฝึกมากว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย พวกเขานั้นก็น่าจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าคินามอน แต่ว่าจากที่เราเห็นในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มเก้าปอกดาบแดงเนี่ย ก็จะมีความสามารถของฮาคิเกาะขั้นสูงหรือวิชาริโอขั้นสูงนะฮะ ที่พวกเขานั้นใช้ความสามารถนี้ในการฟันไคโด ซึ่งเรื่องราวพวกนี้สิ่งที่น่าจะอธิบายได้ก็น่าจะเป็นคำพูดของปู่เฮียวที่บอกนะว่า ประเทศวาโนะเป็นประเทศที่เหล่าซามูไรเนี่ยจะฝึกการไหลเวียนของริโอหรือว่าฮาคิเกาะ เพราะฉะนั้นกลุ่มเก้าปอกดาบแดงที่เป็นซามูไรของโอเด้งนะฮะ การที่พวกเขานั้นจะมีฮาคิเกาะขั้นสูงนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย และนอกจากนี้ความสามารถที่คินามอนนั้นฟันลมหายใจมังกรของไคโดได้เนี่ย มันก็เป็นความสามารถที่คินามอนนั้นได้มีการเปิดเผยมานานแล้วนะฮะ เพราะว่าในตอนที่พังห้าศาสตร์คินามอนนั้นก็ได้บอกนะว่า เขานั้นมีความสามารถในการฟันเพลิงได้ และไม่ว่าจะเป็นเพลิงแบบไหนเขานั้นก็สามารถฟันได้หมด และในมังงะในตอนที่ เก้าเก้าหนึ่ง คินามอนนั้นก็ได้แสดงให้เห็นแล้วนะฮะ ว่าแม้กระทั่งท่าลมหายใจมังกรของไคโดเนี่ย คินามอนนั้นก็ยังสามารถฟันเป็นสองท่อนได้ เพราะฉะนั้นด้วยความสามารถนี้มันก็เลยทำให้คินามอนเนี่ยออกมาเป็นคนป้องกันการโจมตีของไคโดนั่นเอง แต่ว่าที่น่าสนใจคือคินามอนเนี่ย นอกจากที่เขานั้นจะป้องกันการโจมตีของไคโดได้แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถสร้างบาดแผลกับไคโดได้อีกต่างหาก ซึ่งในข้อนี้มันก็เลยน่าสนใจนะว่าคินามอนเนี่ย ความสามารถของเขาพัฒนาขึ้นในตอนที่เจอกลุ่มหมวกฟางหรือไม่ เพราะว่าตั้งแต่ภาคพังห้าศาสตร์ ภาคเดโรซามาจนถึงภาควาโนะนะฮะ คินามอนนั้นก็จะเป็นหนึ่งในคนที่เจอเรื่องราวมากมาย เพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์พวกนี้ตัวละครของคินามอนเนี่ย ก็อาจจะมีความสามารถมากขึ้นในตอนนั้นก็เป็นได้ และก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนั้นคือ ในสมัยที่คินามอนได้เจอกับโอเด้งแรกๆเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าคินามอนนั้นใช้ดาบเล่มเดียว แต่ว่าหลังจากที่เขานั้นเป็นซามูไรของโอเด้งเนี่ย คินามอนนั้นก็เปลี่ยนไปใช้วิชาดาบคู่ ซึ่งโอเด้งนั้นก็จะเป็นผู้ที่ใช้วิชาดาบคู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าคิดนะว่าคินามอนเนี่ย เขานั้นใช้วิชาดาบคู่แบบเดียวโอเด้งหรือไม่ หรือว่าก็ไม่แน่นะว่าคินามอนเนี่ย อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากวิชาดาบคู่ของโอเด้งนะฮะ แล้วก็ทำให้เขานั้นคิดค้นวิชาดาบคู่ขึ้นมาเองก็เป็นได้ และนอกจากนี้ตัวละครของคินนามอนนั้นก็จะเป็นตัวละครที่เด่น และแถมยังได้ชื่อว่าเป็นผู้นำของกลุ่มเก้าปลอกดาบแดงอีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่ตัวละครของคินนามอนจะได้โชว์ความสามารถเนี่ย มันก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นการยืนยันนะว่าคินนามอนเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มเก้าปลอกดาบแดง เพราะว่ามันก็จะมีอยู่หลายคนฮะ ที่ดูยังไงพวกเขาก็น่าจะเก่งกว่าคินนามอน อย่างเช่นเนโกะโมโมชิแล้วก็อินุราชิ พวกเขาทั้งคู่นั้นก็จะเป็นถึงผู้นำของเผ่ามิง และในตอนที่ เก้าเก้าหนึ่ง ก็จะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยพออยู่ในร่างซูลองพวกเขานั้นก็สามารถจัดการแจ็คได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนโกะแล้วก็อินุในร่างซูลองเนี่ยพวกเขาทั้งคู่ก็น่าจะมีความสามารถมากกว่าคินนามอน และก็อีกตัวละครหนึ่งนั่นคืออาชูราโดจิ ซึ่งเขานั้นก็จะเป็นหัวหน้าโจรภูเขาที่มีความสามารถมากๆนะฮะ และแถมก่อนหน้านี้เขานั้นก็เคยต่อสู้กับโคสกิโอเด้งมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นความสามารถของเขาหลังจากผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยดูยังไงเขานั้นก็น่าจะมีความสามารถมากกว่าคินนามอน และไหนจะยังมีเดนจิโร่ที่ความโกรธแค้นเนี่ยทำให้ใบหน้าของเขานั้นเปลี่ยนไป และด้วยความโกรธแค้นนี้ผมคิดว่าตัวละครของเดนจิโร่เนี่ยก็น่าจะฝึกฝนตัวเองตลอดมา ยี่สิบ ปี เพื่อที่จะรอวันที่จะแก้แค้นให้กับโคสกิโอเด้ง เพราะว่าถ้าเกิดจะสังเกตดูให้ดีเดนจิโร่เนี่ยในตอนที่เขานั้นต่อสู้กับโซโลก็จะเห็นได้ว่าเขานะฮะสามารถรับมือกับโซโลได้อย่างสบาย เพราะฉะนั้นความสามารถของเดนจิโร่ในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ในอันดับต้นๆของกลุ่มเก้าปลอกดาบแดงนะฮะ แล้วก็คนสุดท้ายนั่นคืออีโซ ซึ่งอีโซเนี่ยก็จะเป็นคนที่ร่วมเดินทางกลุ่มหนวดขาวนะฮะพร้อมกันกับโคสกิโอเด้งตั้งแต่แรกๆและการที่เขานั้นอยู่ในกลุ่มหนวดขาวก็แสดงว่าเขาเนี่ยก็จะต้องเจอคนเก่งๆมากมายในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นความสามารถของอีโซเนี่ยก็น่าจะมีสูงมากๆเช่นเดียวกัน เพราะว่าดูจากคีคูที่เป็นน้องของเขาเนี่ยขนาดข้ามเวลามายังอนาคตก็ยังเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาดูคนในกลุ่มเก้าปลอกดาบแดงเนี่ยอย่างน้อยๆก็น่าจะมีอีโซ อาชูราโดจิเดนจิโร่อินุอาราชิและก็เนโกะโมโมชิในร่างซูลองที่พวกเขานั้นน่าจะมีความสามารถมากกว่าคินนามอนในตอนนี้ เพราะว่ายังไงซะต่อให้ในอดีตคินนามอนนั้นเก่งแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเวลาผ่านไป ยี่สิบ ปีผมคิดว่ายังไงคนอื่นเนี่ยก็ต้องมีฝีมือที่พัฒนามากกว่าเขาแน่นอน โอเคเลยเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ จะเป็นการมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวคินนามอนนะฮะว่าตกลงแล้วความสามารถของเขานั้นน่าจะมีขนาดไหนกันแน่ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ